เซียนนิรนามไม่หลบขุนจากตากดนะครับเดินเบี้ยขอสี่บุกขึ้นไปที่ขอห้า ท้าหมากดำแลกเลยนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยนอกนะครับกินขึ้นมา เซียนนิรนามใช้เบี้ยริมกินขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนะครับเล่นแต้มเชิงเบี้ยเพื่อพังหน้าบ้านหมากสีแดงนะครับด้วยเบี้ยงอหกขึ้นมางอห้า ท่านผู้ชมนะครับจับตาดูแต้มเบี้ยตัวนี้ให้ดีๆนะครับผม เป็นการพังหน้าเบี้ยขึ้นมานะครับเพื่อเปิดคลองเรือทั้งสองลำนะครับผม ให้ได้โจมตีขั้นรุนแรงนะครับตามสไตล์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับ ในตาที่สิบสี่เซียนนิรนามนะครับตัดสินใจใช้เบี้ย คอสี่นะครับ กินตัดเบี้ย ที่งอห้าของหมากดำ อาจารย์นกกระจิบ ใช้โคนนะครับกินขึ้นมา เซียนนิรนามกินตัดเบี้ยที่คอหกเป็นเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินขึ้นมา ดูเหมือนว่าหมากดำนะครับมีเบี้ยนอกแต่ทว่า การมีเบี้ยนอกนะครับแต่มีตัวหมากยืนอยู่ในพื้นที่ center ที่พร้อมจะเข้าทำ ถือว่าได้เปรียบตำแหน่งและได้เปรียบทางหมากนะครับท่านผู้ชม ในตาที่สิบหกนะครับ เซียนนิรนามนะครับตัดสินใจใช้เบี้ยงอสี่กินตัดเบี้ยจอห้า อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับกินขึ้นมา เหมือนเป็นการดึงกำลังให้หมากดำได้บุกเข้ามานะครับผม ตอนนี้กลายเป็นหมากสีแดงต้องมาตั้งรับนะครับ เซียนนิรนามนะครับดึงม้าถอยมาที่คอหนึ่งเพื่อผูกโคนไว้ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนบุกขึ้นมาคอห้า เซียนนิรนามหลบขุนจากตากดครับ แต่ก็ยังอยู่ตากดของเรืองอแปดอยู่นะครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับนำโคนที่งอห้าบุกขึ้นมาที่คอสี่ โจมตีโคนนะครับและเปิดทางให้เรือนะครับ เซียนนิรนามตัดสินใจแลกโคน อาจารย์นกกระจิบใช้โคนนะครับกินขึ้นมา เซียนนิรนามหลบม้านะครับไปที่กอสี่ จะกินเบี้ยที่ขอหกนะครับอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยขึ้นมาโจมตีม้า ม้าบุกขึ้นไปนะครับที่ขอหกไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือมาไล่กินม้าครับ ทำให้ม้านะครับ ของสีแดงนะครับต้องตัดสินใจแลกโคน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยคว่ำนะครับกินขึ้นมา เตรียมที่จะหงาย เสียนิรนามนะครับตัดสินใจหลบขุนจากตากดนะครับ อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยโจมตีเม็ด เสียนิรนาม แลกครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับกินขึ้นมา สถานการณ์หมากตอนนี้นะครับหมากดำได้เปรียบสักหมากนะครับผม ม้านะครับสู้กับโคนเบี้ย ม้าสู้กับโคนเม็ดสู้กับเบี้ยถือว่าได้เปรียบอย่างมากเลยนะครับและทางเรือนะครับทั้งสองลำนะครับ หมากสีแดงต้องหาเสมออย่างเดียวนะครับ ในตายที่ยี่สิบห้านะครับเซียนนิรนามนำเรือนะครับจากยอหนึ่งมาจอหนึ่ง เตรียมหลบขุนนะครับมาที่ชอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบเสริมกำลังบุกนะครับด้วยการเดินเบี้ยชอหกมาชอห้า เตรียมขึ้นมาที่ชอสี่นะครับ นี่คือการบุกในสไตล์พายุไซโคลนนะครับผม เซียนนิรนามหลบขุนลงมานะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับโยนเบี้ยบุกเข้ามาที่ชอสี่ เซียนนิรนามกินแรกครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินขึ้นมา เซียนนิรนามหลบเบี้ยขึ้นไป ไล่ม้านะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับโยนม้าบุกขึ้นมาโจมตีเรือ ถ้าหากว่าโคนกินก็จะได้เบี้ยหงายนะครับ เสียนิรนามนะครับเดินม้าไปที่ จอสองไล่เรือครับผม ถ้าหากว่าหมากดำกินเรือหมากสีแดงก็จะกินเรือดำเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบหลบเรือนะครับมาที่คอสอง จังหวะนี้นะครับ เซียนนิรนามตัดสินใจใช้โคนกินแลกม้า กะว่าเมื่อเบี้ยดำกินขึ้นมานะครับจะนำม้า ไปคร่อมเรือแล้วก็ได้กินเบี้ยหงายนะครับ ตานี้มาดูว่าเซียนนิรนามตัดสินใจพลาดหรือไม่นะครับผม อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินขึ้นมาหงายครับ ไล่ม้านะครับ ม้าหลบไปที่ งอสี่คร่อมเรือคร่อมเบี้ยนะครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับโชว์แต้มสุดยอดเซียน เดินม้านะครับบุกเข้ามาที่จอสี่ โดยยอมเสียเรือฟรีเลยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าท่านอาจารย์นกกระจิบมีแต้มไหนที่ซ่อนไว้อยู่นะครับ เซียนนิรนามนะครับกินทันที อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือนะครับ มาจับกินม้า และขู่ที่จะนำม้านะครับกินเบี้ยตีรุกเมื่อขุนหลบ เรือตัวนี้นะครับตีรุกจนที่ชอช้างสอง นะครับนี่คือแต้มที่ท่านอาจารย์นกกระจิบได้เตรียมไว้นะครับ เซียนนิรนามต้องแก้เกมนะครับด้วยการเส้นเรือให้กินฟรีคืน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินเรือรุกครับ ถ้าหากว่าหลบขุนนะครับก็จะถูกกินม้าฟรี นะครับก็จะแพ้หมากดำเพราะว่าหมากดำได้เปรียบม้านะครับกับเม็ดนะครับ จังหวะนี้เซียนนิรนามตัดสินใจหลบไปที่ชอช้างสอง อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินม้านะครับผม และเซียนนิรนามก็ขอยอมแพ้ไปในตานี้เนื่องจากว่าเป็นรองทั้งม้า ทั้งเม็ดนะครับ เบี้ยคว่ำสามตัวนี้ก็ไม่มีประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับนี่คือเกมสุดยอดนะครับจากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับผมมือหนึ่งของประเทศไทยนะครับ นักกีฬาทีมชาติไทยเหรียญทอง กีฬาอาเซียนเชสนะครับในซีเกม ที่ฟิลิปปินส์นะครับที่ผ่านมานี้นะครับผม ถือว่า เป็นมหัศจรรย์สุดยอดเซียนหมากบุกนะครับอันดับหนึ่งของแผ่นดินไทยเรานะครับผม ผมเชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ จะตื่นนะครับเป็นการปลุกยักษ์ให้ตื่นนะครับ ปลุกตนเองขึ้นมาเพื่อฝึกฝนกีฬาหมากรุกไทยนะครับเพื่อก้าวสู่ระดับเซียนนะครับผม เกมนี้ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดียิ่งเลยนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาฝีมือของตนเองให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม โดยศึกษาจากเกมในระดับสุดยอดเซียนนะครับเพื่อก้าวขึ้นไปสู่ระดับเซียนในอนาคตนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบ และท่านเซียนนิรนามนะครับเป็นอย่างสูงที่ได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ให้พวกเราได้มารับชมได้มาศึกษากันนะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเหนือเซียนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ครูพงษ์จะทำขึ้นมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ